มา มาพี่น้องครับ มื้อนี้หมูหันครับผม
นายชาแนล เจอนายชาแนล
เสี่ยบัตรหันไปทาครับ หากะมา ผมหากะมาครับผม หนังกรอบๆ ครับพี่น้อง พูดละ เพราะว่าตี 1 หมดแล้วครับ ยังสิได้กิน บอกเฮ็ดตัวค่ำ เฮ็ดจักโมงเสี่ยบัตร
ฮะ
เฮ็ดจักโมงนี่
โอ้ ได้หัน 6 โมงแลง
โอ้ อันนี้จักโมงนี่ 2 ทุ่มแล้วครับ
มาเฮ็ดตั้งแต่อันนั้น 4 โมงแลง ก็สิติดตั้งอุปกรณ์
โอ้ ได้กินง่ายมัน
ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็สุกแล้ว
แม่นบ่
ชั่วโมงหนึ่ง
ไงหนึ่ง นี่ครับ ไก่เขาสวนกวางครับ ซื้อเพิ่นมาครับ ไก่ยี่ถึงจะได้กินก่อนนะพี่น้อง เอา ตามเหมือนกันครับพี่น้อง หนังกรอบๆ ครับพี่น้อง แจ๋วแจ๋ว
หาพี่เลยเนี่ย หาพี่เลยเนี่ย
เอามาหมุนมาที่ละมันฮ้อน
เด้ สมัครเปลี่ยนว่าสมัครยังไงอยู่
เอากรอบๆ มา
แข็งแล้วเขาต้องไปเฮ็ดมัน บ่ต้อง
หมุนกันจะหมุนเศร้าหมุนกันจะล่ะ
หมุน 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 พอแล้ว พอแล้ว หมุนเลย ผ่านเอาเฮ็ดขายครับ ครับ นี่ ทาน้ำมันครับ ให้หนังมันกรอบครับ เหลืองงาม น้ำมันจะน้อย นี่เด้อ นี่เด้อ กรุบกรับ กรุบกรับ หวานเจี๊ยบ นี่ครับ เครื่องในสุกแล้วครับ เครื่องใน
ตำบักหุ่งครับ ถ่าหมูสุก นี่เครื่องใน เครื่องในครับผม เดี๋ยวชิมเครื่องใน
นานทน
นี่ครับ เครื่องในมัน โอ้ย หล่น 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 หล่น
ขนาดนี้บ่ ทดลองมาแล้วบ่
โอ้ย
ซึ่งจะหนอกหอน
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ช่องจิ๋วซะเนาะ ช่องจิ๋ว
จะบอกยังกันเนาะ แจ๋วแจ๋ว
มาครับ
โอ้ย บ่รับบ่ได้
แซ่บปะ
มาพี่น้อง หนังหมูครับ กรอบๆ กรอบหรือสิหยาบ ฟังเสียง มีเสียงบ่เนาะ หนังหมูเพิ่นครับ แซ่บครับ พูดคนหันอยู่
ฮะ เพิ่นบอกว่าจังได๋ สิได้ป๋าเมียบ่
แซ่บครับผม
สิได้เมียคืน ไก่เลย
กินก่อน
เดินทางจากบ้านสู่กรุง วาสนาของคนบ้านทุ่ง มาสู้งาน
ตั้งให้มันลง ฮะ มันถอกมันลงก่อนมันสิไหม้
บ่เบิด ลวกลงในเจ้า